แต่คือแบบ กะเทยกลัวไม่สวยแต่ไม่กลัวตาย โอเคนะคะ ก็อาบน้ำจะนอนแล้วก็เลยแบบอัปเดตสักหน่อยนึงกับความสวยของเรา ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ได้ไปทำอะไรคลินิกปิด อืม คลินิกปิดเราก็ต้องพึ่งฮอร์โมนเนี่ยแหละ คือก็จะมาแนะนำว่าฮอร์โมนที่นางซอกอกินหรือพี่เกมกินจะมาบอกน้องๆหนูๆด้วยเนาะอ่ะหลายคนก็คงแบบรู้แหละ กะเทยกินอะไรกันฮอร์โมนเนาะกินอะไรกันบ้างกิน ยังไงสูตรการ take ฮอร์โมนนู่นนี่นั่นเป็นยังไงบ้างอะไรให้ผลลัพธ์ยังไงอะไรกินแล้วตัวบวมอะไรนู่นนี่นั่นเนาะแต่วันนี้บอกเลยนะว่าอันเนี้ยสูตรพี่เกม ใครใครทำตามทำคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆตอนเป็นแบบ หัวโปกหัวโปกยังไม่มีนมหัวโปกไร้นมอารมณ์เกินหญิงเนี่ยแหละคือแบบ กินอะไรก็คือกินมาการเรตคือพอรู้ตัวว่าเราเป็นกะเทยเราก็ ซื้อยาคุมมากินนั่นแหละก็ ไม่ว่าจะเป็นไดแอนพีมซูซี่มาการเรตยัสมินอะไรเงี้ยคือลองมาหมดจนมาจบที่ มาการเรตแต่วันนี้เรามีกำลังเงินมากขึ้นเราก็เลยกินอะไรที่มันแบบกะเทยปกติเขากินกันนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันกินตัวโปกีโนวานี่แหละมันง่ายแล้วก็ราคามันก็แผงร้อยแปดสิบมั้งร้อยหกสิบหรือร้อยแปดสิบถ้าจำไม่ผิดนะ แต่คือทีนี้คือพี่เกมกิน กินวันละสองเม็ดเดือนละสองแผงนะเดี๋ยวจะเอาให้ดู พี่เกมจะกินโปกีโนวาขนาดสองมิลลิกรัมเนี้ยวันละสองเม็ดเฉลี่ยสองแผงก็หนึ่งเดือนก็คือในตัวนี้มันจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ประมาณ สองมิลลิกรัมเนาะต่อหนึ่งเม็ดซึ่งพี่เกมกินสองเม็ดมันก็จะกลายเป็น สี่มิลลิกรัมกินช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนไม่เกินเวลาเนี้ยอืมก็จะกินอืม อย่างต่อไปพี่เกมก็จะกินตัวนี้ แอนโดคัวขนาดห้าสิบมิลลิกรัมด้านหลังเป็นแผงตรงนะคะเป็นแอนโดคัวภาษาอังกฤษแผงละสามร้อยเก้าสิบบาท ถามว่าพี่เกมซื้อร้านไหนพี่เกมซื้อร้าน นี่ ร้านพี่เออ่า พีเอ็ม หนึ่งเดือนพี่เกมจะสั่งมา สิบห้าเม็ดอันนี้สิบห้าเม็ดแล้วก็อันนี้สองแผง ก็จะกินแบบนี้ เวลากินก็คือหักครึ่งกินนะแล้วก็ ก่อนหน้านี้พี่เกมก็จะกินมาการเรตเนาะแต่ เนื่องด้วยว่า ไปเจอตัวใหม่มาจะมามาแนะนำด้วยที่จริงก็ไม่อยากแนะนำหรอกนั้นคือไปซื้อมาการเร็ตนั่นแหละแต่หมด อืมเภสัชก็เลยแนะนำ ยาคุมตัวหนึ่งมาให้ซึ่งราคาถูกกว่ามาการเร็ตอีกมาการเร็ตตอนนั้นรู้สึกว่าจะ เจ็ดสิบห้าหรือหกสิบห้าหรืออะไร something จำราคาไม่ได้เจอตัวนี้เข้าไปจ้า ยี่สิบสามบาทแผงละนั่นก็คือ ตัวนี้เลยจ้า <laughs> ยาคุมของอนามัยแผงละยี่สิบสามบาทพอกินเดือนแรกอ่ะกินเดือนแรกก็รู้สึกได้เลยว่าคือ หน้าอกจากที่ว่าเราทำหน้าอกอยู่แล้วใช่ไหมมัน ขยายใหญ่ขึ้นมาอีกอ่ะขยายใหญ่ขึ้นมาอีกอืมคือ เฮ้ยมัน มันเจ๋งว่ะจากนั้นเราก็กินตัวนี้มาเรื่อยๆแต่ไม่ได้กินมักกะเลตละตอนนี้ก็คือจะกิน อ่าแอนโดคัว ครึ่งเม็ดแล้วก็โปรกีโนวาสองเม็ดแล้วก็จะกินตัวนี้หนึ่งเม็ดอันนี้ก็เหลือเม็ดสุดท้ายละอืมส่วนเม็ดแป้งตัวนี้คือมันจะเป็นเม็ดแป้งกันลืมของผู้หญิงเขาแต่ของอ่ามาการเร็ตอะข้างล่างอะที่จริงเราก็กินได้นะเพราะว่า มันจะเป็นอ่าไม่ใช่เม็ดแป้งล้วนมันจะมีธาตุเหล็กผสมอยู่ในนั้นเป็นการเป็นเม็ดบำรุงเลือดไปในตัวแต่ตัวนี้ไม่มี เราก็ไม่จำเป็นต้องกินอืมเราก็จะกินแต่เม็ดที่เป็นเม็ดขาวๆเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องกินโชว์แล้วล่ะคือจะเข้านอนแล้วก็เลยกินอันนี้ก็แอนโดคัวเนาะ หักแบ่งครึ่งนะจ๊ะ อืมพี่เกมกิน หนึ่งส่วนสองเลย คือใครจะว่าบ้า จะว่าบ้องก็ช่างเถอะแต่คือแบบ กะเทยกลัวไม่สวยแต่ไม่กลัวตาย อย่างนี้ เออฉันเป็นคนอย่างนี้ กลัวไม่สวยแต่ไม่กลัวตายอืมอยู่มาครึ่งค่อนชีวิตละโปกีโนวา สองเม็ด แล้วก็อันนี้เม็ดสุดท้าย ยาคุม ยี่ห้ออนามัยคือไม่รู้จักยี่ห้อนี้มาก่อนเลยคือเข้าใจว่าที่ว่าแบบกะเทย เขาบอกว่ายาคุมอนามัยยาคุมอนามัยคือเราเข้าใจว่าคือยาคุมที่อนามัยแจกหรือเปล่าอันนั้นคือเราไม่รู้มาเลยจนเนี่ยปัจจุบันเนี้ยสามสี่ห้าประมาณสี่ห้าเดือนที่ผ่านมาถึงได้รู้เพราะเภสัชบอกว่ามันมียาคุมยี่ห้อนี้อ๋อเราก็ถึงแบบบางอ้อว่าอ๋อมันมียาคุมยี่ห้อนี้ ถึงได้ซื้อมากินแล้วแบบประสิทธิภาพคือดีดีมากคือถ้าไม่มี ถ้าไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้ออ่าแอนโดคัวโปกิโนวาเนี่ยก็กินแค่นี้ก็รู้สึกว่าเออ มันก็ถึงนะความสวยรอไม่ได้ ก็ แนะนำว่าให้เป็นน้ำ น้ำธรรมดาน้ำอุณหภูมิห้องนะ แล้วก็ดื่มตามเยอะๆ ถามว่าอ้าว แล้วพี่เกมกินหมดไปแล้ว แล้วเอ่อ ตัวนี้ยังเหลือ ตัวนี้ก็ยังเหลืออย่างเงี้ย แล้วจะยังไงต่อ เออ พี่เกมก็จะคือ เดือนนี้ก็จะหยุด หยุดไว้ที่แค่นี้ อ่า ยาคุมอนามัยก็จะหยุดไว้แค่แผงเดียวต่อเดือน อือฮึ ส่วนนี้ก็กิน กินต่อไปโดยที่ อ่า ไม่มี ไม่มียาคุม อืม ส่วนนี้ก็กินไปจนหมด อืม คือกินให้มันหมดเป็นชุดๆไปอ่ะ เป็นล็อตๆของเราไป เข้าใจปะจบการสำหรับหนึ่งล็อตนี้ แล้วเราก็ค่อยเริ่มสั่งใหม่เอา อืม หรือใกล้จะหมดเราก็สั่ง เซตใหม่มารอไว้เลยดีกว่า มันจะได้แบบต่อเนื่องกัน แต่คือโดยส่วนตัวคือเนี่ยอายุ ขนาดนี้แล้วคือยังไม่เคยไป ตรวจวัดระดับฮอร์โมนเลยอะ ใจก็อยากไปนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เรากินเยอะมากอะเรากินตั้งแต่เด็กน้อยหอยสังแล้วอะกินตั้งแต่ ตัวเล็กๆตั้งแต่ มอต้นอย่างเงี้ยจนถึงแบบ ปัจจุบันนี้ก็ยังกินแต่คือยังไม่เคยไปวัดระดับฮอร์โมน ก็ ถ้ามีโอกาสว่างๆก็อยากจะไปตรวจวัดระดับฮอร์โมนเหมือนกัน ที่มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งกับฮอร์โมนสำหรับสาวสองเนี่ยคือ พี่เกมกินอันนี้แล้วพี่เกมรู้สึกว่า เออหน้าอกมันใหญ่ขึ้นได้อีกอะทั้งๆที่ว่าเราก็ทำมาแล้วนะมันสามารถใหญ่ขึ้นได้อีกหัวนมมันก็ใหญ่ด้วยเออมันกลายเป็นแบบเหมือนผู้หญิงเหมือนของผู้หญิงเลยอะก็ ฝากไว้เป็น เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับน้องๆหรือใครที่ กินอะไรก็ไม่เห็นผลไม่เห็นผลไม่ไม่รู้สึกเลยแล้วแบบบางคนก็ที่จริงมีเงินแล้วแต่คลินิกช่วงนี้ก็ปิดไม่สามารถไปทำหน้าอกได้ไม่สามารถไป ทำอะไรได้เกี่ยวกับตัวเลยไม่ว่าจะแบบทำให้ละมุนนีอะไรต่างๆเนาะไม่สามารถทำได้ก็ ก็ได้แต่ take ยาฮอร์โมนนี่แหละ take ยาคุม take ฮอร์โมนนี่แหละก็ มีประมาณนี้แหละเนาะก็ใครใครลองกินก็ กินไม่ไม่อยากลองก็ไม่ต้องลองคือมาบอกต่อเฉยๆว่า เออกินตัวนี้แล้วก็มันก็ work นะสำหรับ สำหรับคนอายุเท่านี้เออมันก็ work สำหรับใครที่ take ฮอร์โมนสูตรไหนกันอยู่ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะเผื่อ มีคนเข้ามาดูที่เป็นแบบ กะเทยเป็นสาวสองอย่างเราเป็นทรานอย่างเราอย่างเงี้ยเออมาดูจะได้แบบเออเขากินอันนี้ผสมอันนี้กินอันนี้อันนี้เหมือนเราเล่นแร่แปรธาตุอะเนาะเออกินตัวนี้ผสมตัวนี้แล้วก็มันก็ได้สะโพกหรืออะไรอย่างนี้เนาะลองคอมเมนต์บอกกันมาเนาะก่อนจากกันวันนี้พี่เกมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เกมด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขาดตกบกพร่องอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้เหมือนเดิมนะคะไปละบ๊ายบาย